โอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสครั้งนี้ มีดาวดวงน้อยที่สร้างปรากฏการณ์เป็นนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ร่วมแข่งขันสเก็ตบอร์ดด้วยวัยเพียง 12 ปี เส้นทางชีวิต เส้นทางกีฬา และเส้นทางของประวัติศาสตร์ครั้งนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีความรัก ความเข้าใจ และความทุ่มเทของคนในครอบครัว
มันเท่ดีอะอยากให้ผู้หญิงเล่นสเก็ตบอร์ดมันน้อยอะ
อยากทำให้เห็นว่าผู้หญิงก็เล่นได้ไม่ใช่ผู้ชายเล่นได้แค่อย่างเดียวอะไรอย่างนี้หนูพลาดแล้วก็ทับขาตัวเองตอนนั้นแบบเจ็บ
อืม อืม
ล้มทับขาตัวเอง
มากๆเลย
อืมปรากฏว่า
กระดูกข้อเท้าอะค่ะฉับไปอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนปลาฉลามมันฉีกออกมันแตกออกอะค่ะ
อืม อืมเราจะ balance ได้ยังไงระหว่างความสุขรอยยิ้มของลูกเนาะกับความ ต้องไปถึงโอลิมปิกให้ได้อะ
ถ้าลูกไม่ไหวกับอะไรตรงนี้หรือลูกเล่นไม่ได้หรือลูกไม่อยากเล่นแล้วบอกแม่นะลูกเราจะได้เลิกแล้วทำอย่างอื่นกัน
ขายรถเพื่อส่งน้องไป
ใช่ค่ะ ทั้งขายทั้งเข้าไฟแนนซ์จำนำ
อ่า
อะไรก็ทำมาหมดบางทีของมันหาใหม่ได้อะค่ะแต่โอกาสมันหาใหม่ไม่ได้
อยากขอบคุณที่แบบว่าสนับสนุนหนูมาตลอดตั้งแต่ เริ่มต้นค่ะแล้วก็ฉุดหนูดึงหนูในวันที่หนูท้อหนูก็มีสองคนนี้ support หนูทุกเรื่องเลยค่ะ
MadeMyDay จะพาทุกคนไปรู้จักน้องเอสที วารีรยา และแม่ตุล ตุลรยา ที่ร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจให้ประเทศไทยในโอลิมปิกเกมส์ 2024
โห
โซฟานุ่มมากเลย
อันดับแรกชื่อน้องเอสทีมาจากอะไรคะคุณแม่
ชื่อ ST ก็คือมาจากไหนลูกมาจากชื่อคุณแม่
ชื่อคุณพ่อคุณแม่ผสมรวมกันกลายเป็น ST คุณพ่อชื่อ
คุณพ่อชื่อ
S คุณแม่ชื่อตุลออกเสียงเป็นตัว T ก็เลยเป็น
S ก็เป็นตัว T
ST มา
ST วาวา
อ๋อ
ชื่อเล่นน้อง
น้องมาเจอสเก็ตบอร์ดได้ยังไงคะ
เจอได้ไงคะ
คุณแม่แนะนำให้เล่นค่ะแล้วก็มีสนามใกล้บ้านเปิดใหม่แล้วแม่ก็แบบพาหนูไปเล่นทุกวันเลยแบบหลังเลิกเรียนก็พาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนอยากทำกิจกรรมอยากหากีฬาให้เขาเล่นนะคะ
อืม
ใช่ในช่วงนั้นแล้วเราก็ชอบชอบสเก็ตบอร์ดอยู่แล้ว
คุณแม่เล่นเองด้วยไหมคะ
อะไรเงี้ย เล่นค่ะชอบเล่นก็ไถๆนี่แหละค่ะ
โอ้
ใช่
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวนักกีฬาไหมคะ
ไม่เลยคุณพ่อไม่เล่นกีฬาเลยแม่ก็ไม่ออกกำลังกายไม่ค่อยเล่นกีฬาแต่ว่า
ไม่ค่ะ เขาเล่นรถ
เหมือนแค่อยากทำกิจกรรม อยากพาลูกไปทำอะไรแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากออกกำลังก็เลยเลือกเป็นสเก็ตบอร์ดละกันแม่ชอบด้วยความที่แบบเฮ้ยมันเท่มั้งตอนเด็กๆเราอยากเล่นแต่ไม่มีโอกาสได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม อืม อืมอืม
ให้ลูกเล่นเราก็ได้อยู่กับตรงนี้ด้วยได้เห็นลูกเล่นมันก็มันเท่ดีอะอยากให้ผู้หญิงเล่นสเก็ตบอร์ดมันน้อยอะใช่
อืม
ก็เริ่มจากจุดนั้นมา
ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรคะ
ตุลก็ อาชีพหลักตุลเลยก็คือเป็นนักร้องร้องเพลงกลางคืนนะคะตามร้านอาหารตามผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคุณพ่อก็ทำหลายอย่างเคยเปิดร้านอาหารเปิดเป็นแบบเป็นผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อก็ทำเกี่ยวกับรถขายอะไหล่รถโฟล์ก
อืม
รถแบบวินเทจอะค่ะรถโฟล์กรถเต่ารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก็ดูแลกิจการหลายอย่างแล้วก็คุณแม่เองก็
ใช่
support คุณพ่อ
ค่ะช่วยๆกัน
ทีนี้พอมีน้องชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
ก็ เปลี่ยนนะ
ต่างยังไงบ้าง
ก็หลายๆอย่างก็ทำอะไรก็ต้องคิดเผื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนดูแล้วแบบสองคนนี้เหมือนคุณแม่เหมือนเป็นเพื่อนของ ST มากกว่า
ด้วยความที่อยากเลี้ยงลูกแบบให้มันสนิทกันด้วยอยากให้เขาเป็นเพื่อนเรา
เหมือนคุณแม่เคยบอกว่าอยากจะเลี้ยงลูกแบบที่อยากจะเป็นแม่แบบที่เราเคยอยากให้แม่เราเป็น
อ่ะใช่ค่ะใช่เป็นแม่แบบ
มันเป็นยังไงคะคุณแม่
คืออยากจะ support ลูกในทุกๆเรื่องอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะอาจจะเคยแบบ เวลาตอนเด็กๆอ่ะด้วยความที่เรามีพี่น้องหลายคน
อืม
การที่พ่อแม่จะ support อะไรบางอย่างมันคือมันต้องเฉลี่ยกันอะไรเงี้ยบางทีมันไปไม่ถึงที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยด้วย budget อะไรอย่างด้วยคุณพ่อคุณแม่ตอนสมัยที่เขาเลี้ยงเราอ่ะเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่ในใจแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักเขานะเขาก็คงมีเหตุผลอะไรหลายอย่างอะไรค่ะแค่เขาส่งเราเรียนจบแล้วก็อุ๊ยขอบคุณท่านมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่การ
อืม
support อื่นที่เราแบบเราชอบอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าตุนชอบร้องเพลง
เช่นประมาณไหนบ้างคะที่ตอนเด็กๆเราอยากได้ อ่า
อยากเรียนดนตรี
อืม
อยากเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดอยู่ในใจว่า โอ้ยถ้าแบบพ่อแม่ support เราดีๆเราก็คงจะแบบว่าได้เรียนร้องเพลงได้แบบมี แบบคงจะแบบ มีอะไรที่มันได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราแค่คิดตอนสมัยเด็กๆ
อืม
เท่านั้นเองค่ะเราก็เคยคิดว่าถ้าเกิดเรามีลูกอ่ะเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบสามารถ support ลูกได้ถ้าลูกอยากทำอะไรเราจะผลักดันเขาเต็มที่มันก็เลยเป็นเรื่องที่อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถาม ST มากดีกว่ารู้สึกว่าคุณแม่ support เราประมาณไหนบ้างคะ
ก็
เรื่องอะไรบ้างทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลยค่ะอย่างแบบ สนับสนุนเรื่อง
ทุกอย่างอะแหละอยากทำอะไรอะไรเงี้ยใช่
ทุกอย่างอ่ะ อยากทำอะไรแม่ก็พาไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปไหนอยากทำอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเอทีก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่เคยอยากร้องขออะไรอยู่แล้ว
อืม อืม
เขาจะทำตามเราที่เราแบบเอ้ยทำนี่ไหมเขาบอกเออได้
เหมือนคุณแม่ก็จะคอยดูแล้วก็ให้เขาลองทำมัน
ใช่คอยดูว่าเขาทำอะไรอย่างเขาเมื่อก่อนชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็แบบว่าอ่ะก็เต้นดิอะไรชอบร้องเพลงวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยไอทีก็ชอบวาดรูปเราก็จะ ไอทีก็จะแบบว่าขอซื้อพวกสีซื้ออะไรที่มันแบบที่เขาอยากจะได้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาอะไรเงี้ยเวลาเขาขออะไรแล้วก็ จะเหมือน support เขา
ปกติอย่างเกดไม่รู้ใน generation เกดอะแม่จะบอกตั้งใจเรียนนะทำเกรดให้ได้สูงสูงแม่ตูนเคยบอกอย่างนั้นไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยหรอ
แบบแม่บอกว่าเรียนเท่าที่ตัวเองเรียนได้ แบบว่า แบบแม้แต่เกรดหนูจะแย่แค่ขนาดไหนได้เกรดหนึ่งก็จะพาไปเลี้ยงชาบูทุกครั้งเลย
เลี้ยงทำไมคะคุณแม่
อะไรนะคะ
เลี้ยงทำไมคะ
ก็ ถือว่าเขาก็ทำได้ดีเขาก็ทำได้อะ <laughs> ไม่ตกอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นการปลอบใจ
อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่โหล่
ด้วย
โอ
ปลอบใจ้เขาก็แบบว่าไม่เป็นไรค่อยๆเรียนไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองไปตอนเรียนตุนก็ไม่ได้เรียนเก่งไง
อืม
ใช่ก็ได้ที่แบบท้ายๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพอมีลูกเราก็อยากให้ลูกแบบ ไม่เครียดอะให้เขาได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาชอบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอสทีก็เลยมามุ่งมั่นกับการเล่นสเก็ตบอร์ดไปเรื่อย
ใช่
ๆสเก็ตบอร์ดมันสนุกกว่าหรือมันแตกต่างจากกีฬาอื่นที่หนูเคยเล่นยังไงคะ
ก็แบบว่ามันก็ท้าทายอ่ะแล้วก็เรื่องเจ็บมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็ แบบผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเล่นหนูก็เลยแบบอยากทำให้เห็นว่าผู้หญิงก็เล่นได้ไม่ใช่ผู้ชายเล่นได้แค่อย่างเดียวอะไรอย่างนี้
อืม อืม แล้วเวลาหนูซ้อมก็จะมีเพื่อนๆส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ผู้ชาย
โหแล้วเวลาหนูเป็นผู้หญิงไปเล่นเขาเพื่อนๆเขาบอกหนูว่ายังไงกันบ้างอะ
ก็แบบเห็นผู้หญิงคนแรกเลยที่เห็นมาเล่นจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนอาจจะมาเล่นแต่ว่าสักพักก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณแม่คิดว่าอะไรที่ทำให้เขาเล่นมาได้ยาวนานซ้อมมาได้เยอะขนาดนี้คะ
ก็คงเริ่มจากพอเล่นไปสักพักเริ่มแบบมีท่าเล่น
อืม
แล้วก็มีรายการแข่งเนาะก็มีการแข่งแบบเล็กๆก่อนที่สนามที่เขาเล่นประจำอะค่ะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
พอแข่งเล็กก็เหมือนกับแข่งไถแข่งทิกแท็กเขาก็เริ่มสนุก
อืม
พอเราเห็นลูกแข่งได้แล้วก็อ่ะเริ่มไปหาแล้วว่าเฮ้ยมันมีงานแข่งอะไรอีกเพิ่มหรือเปล่าแล้วพี่ๆที่สนามพอมีงานแข่งอะไรเขาก็บอกว่าเอ้ยทีมีงานแข่งตรงนี้นะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็
อืม
ไอทีพอเล่นท่าได้ก็ลองไปร่วมสนุกดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาเขาเริ่มไปแข่งเวลามีรายการแข่งสเก็ตบอร์ดที่ แบบมีตามงานเขาจัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่าง เขาทำได้ดีไหมคะเวลาประกวด
แข่งรอบแรกที่แบบเป็นจริงเป็นจังก็คือที่กกทเนาะมันเป็นงานของสมาคมอะค่ะเป็น circuit อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอทีก็แบบว่าไปแข่ง แบบเหมือนงานใหญ่เขาเลยอะค่ะไปแข่งได้ที่เท่าไหร่นะได้ที่
อืม
ที่ห้า
5 แล้วเขามี4รางวัลที่
อ้าว
ขึ้นโพเดียมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้ทีก็แบบไงลูก
หนูแบบร้องไห้งอแง
ร้องไห้ อยากได้ถ้วย
คือเรารู้สึกว่าเราอยากได้ถ้วย
อยากได้ถ้วยใช่
คือไม่อยากได้เงินรางวัลอะไรไม่อยากได้
อ่าฮะ
บอกอยากได้ถ้วย
โอ้
ได้ถ้วย
พอเราเห็นลูกเราร้องไห้คุณแม่ตอนนั้นแม่ตูนปลอบน้องยังไงคะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรลูกหนูเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูเพิ่งเล่นได้แค่แบบไม่ถึงปีเลยได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้างั้นหนูอยากจะเล่นได้อยากแข่งแล้วแบบได้ขึ้น
อืม อืม อืม
แบบโพเดียมเหมือนเพื่อนๆหรือพี่ๆอย่างเงี้ยงั้นหนูไปฝึกเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ใช่เขาก็แบบโอเคตอนนั้นเขาก็ฝึกเพิ่มฝึกเล่นมาเรื่อยๆเลย
เหมือนช่วงนั้นหนูฟิตไปสักพักนึง
มีงาน ฟิตมากอ่ะ มีงานรอแบบฟิตรองานแข่งเลยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
เหรอ
<laughs> ใช่
อ่ะแล้วแบบอย่างช่วงนั้นที่เราจะฟิตเตรียมรองงานแข่งเนี่ยเราซ้อมกี่ชั่วโมงคะเราแบ่งเวลาเรียนยังไง
ก็ถ้าช่วงนั้นก็ประมาณนะ
ก็แบบจากแบบเลิกเรียนมาก็มาถึงสนามมัน5-6 โมงอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเลิกประมาณสักแบบเล่นถึง3 ทุ่มอะไรอย่างนี้ก็กลับบ้าน
3-4 ทุ่มประมาณนั้นค่ะใช่
โอ้โห เส้นทางสู่โอลิมปิกมันยาวนานมันกระยากแค่ไหนอะคะกว่าเราจะไปถึงจุดนั้น
มันก็คงเริ่มจากแข่งเรื่อยๆอะค่ะแข่งในประเทศเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณพ่ออ่ะเขาก็อยากแบบว่าอยากให้ลูกไปเล่นแบบต่างประเทศอยากให้ลองสนามต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เล่นแบบสนามระดับโลกอะไรเงี้ยทำยังไงแล้วก็หาข้อมูลตรงนั้นพอดีมันมีงาน
อืม
หัวสเก็ต
World Skate ที่เขาจะคัดเขาคัดมา
อืม
หลายสนามแล้วแต่สนามที่5เนี่ยเขามาที่โตเกียว
อืม
ญี่ปุ่นซึ่งมันใกล้ไทยแล้วเราคิดว่าเอ้ยเราสามารถไปได้นะอะไรเงี้ยพ่อเขาก็แบบว่าเฮ้ยอยากพาลูกไปจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะ
ค่ะ
ไปกันคือคุณพ่อเนี่ยเขาอยากเห็น ลูกอยากเห็นเอทีเนี่ยลองไปเล่นแค่ลองไปเล่นสนามระดับอย่างเงี้ยอยากเห็นในเวลาเขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะเล่นได้ไหมแค่นั้นเอง
อืม เอทีไม่เครียดเหรอคะพ่อแบบอยากให้เราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราอยากไหมตอนนั้น
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูก็อยากไปด้วยเหมือนกันอยากลองไปแบบเล่นสนามที่คนระดับโลกเขาเล่นกันอะไรอย่างนี้อยากไปยืนจุดนั้นบ้าง
ทำไมอะ
มันแบบมันรู้สึกน่าตื่นเต้นดีเพราะว่าแบบส่วนใหญ่อะถ้าหนูไม่ได้ไปหนูก็แบบได้แค่นั่งเชียร์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาดู YouTube มันมีการแข่งอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะคอยดูตลอดว่ามีงานแข่งอะไรใหม่ๆแล้วเขาจะลง YouTube คือเราจะติดตามกันทั้งบ้านเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไอทีจนมันซึมเข้าไปใน
หัวของทุก
ตัวเราในทุก
ใน
คน
คนในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นเลือด <laughs> การแข่งที่โตเกียวผลเป็นยังไงบ้างคะ
ปรากฏว่าไอทีไปแข่งไอทีเข้ารอบอะไรนะลูก
เข้ารอบ qualify
ใช
อืม่
ก็เลยแบบเฮ้ยคือจริงๆแล้วเราไม่คาดที่จะเข้ารอบ qualify ด้วยซ้ำเนาะ
ไม่คิดว่าจะได้เข้า
คือเราก็เพิ่งเล่นมาเนาะสี่ห้า
คือ เราแค่แบบว่าอยากให้ไอทีไปลองเล่นดูอ่ะ
อ่า
อยากดูว่าลูก
เออ
จะอยู่ rank ไหน
อ่าฮะ
จะดูในระดับที่ไหนของโลกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแค่นั้นเอง
ดูนะดู
แต่พอดีเขาไปปุ๊บเขา ทำได้
อ่า
ได้ดีพอสมควรนะคะเขาก็เหมือนว่าได้เข้ารอบ
ค่ะ
qualify ก็เหมือน คะแนนที่ได้อะมันสามารถต่อยอดได้อะทางโค้ช ที่ไปด้วยอ่ะเขาก็มาบอกว่าเอ้ยไอที ไปต่อได้นะ
สนามถัดไปที่เราไปคือไปต่อที่ไหนคะ
ต่อไปก็ไปที่ดูไบ
ดูไบ
ดูไบ
ใช่ในเฟสแรกคือดูไบ
เราก็ทำได้ดีไหมคะ
ทำได้ดีอีก
ดีอีก
อีก
โค้ชเคนนี่เขาก็บอกก่อนแล้วว่าเฮ้ย you มีสิทธิ์ได้
เข้าเฟสสองนะ
เข้าเฟส 2นะ
อืม
ต้องไปนะต้องไปอีกเราจะพาเอทีไป
อืม
เข้าโอลิมปิกกันแล้วก็เริ่มคิดละว่า เฮ้ยมันมีโอกาสหรอแต่ในเมื่อมันเรามาถึงตรงนี้แล้วอะเราก็เอาโอเคงั้นเราจะทำให้เต็มที่แล้วกันได้ไม่ได้เราไม่รู้
ไปโตเกียวมันมีทุนหรืออะไรไหมคะเพราะเกดคิดว่าการที่เราจะส่งเด็กคนนึงไปแข่งต่างประเทศมันต้องมีค่าสมัครแข่งค่าเครื่องบินค่าที่พักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่าใช้จ่าย ใช่ใช่ใช่ก็ไปกันไปกันเลย
ไปกันเองค่ะ
ไปเลย
ทุนตัวเองเลย
ใช่เลยค่ะก็ไปเลยตอนแรกคุณแม่ก็แบบว่าโอ๊ยเราแบบลูกยังเล่นอะไรไม่ได้เลยแบบ ไปก็คงแบบไม่คุ้มมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยต้องไปนะไปอย่างที่เรามีนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพ่อหาเงินมาเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหมือนตอนนั้นกิจการคุณพ่อก็มีร้านอาหารเยอะก็พอมีทุนไหมแบบ
ตอนนั้นปิดไปแล้ว
ตอนนั้น
ปิด
ค่ะปิด
ปิดไป
ไปแล้ว
ไปนานแล้ว
ตั้งนานแล้วค่ะ
ช่วงก่อนช่วง
ช่วงหลังโควิด
ของโควิดแปลว่าเราก็ไม่ได้มีกิจการส่วนตัวมีเงินเหลือพอเหลือใช้มา support ขนาดนั้น
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็เป็นแบบเงินที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
อืม
หามาใช้ไปเป็นเงินหมุน
อืม
ใช่
เหมือนคุณพ่อคุณแม่ ทั้งคู่เลยเนาะที่เป็นคนสนับสนุนมีการแบ่งบทบาทกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ตุลจะเป็นคนพาลูกไปซ้อมเป็นส่วนใหญ่ส่วนคุณพ่อก็ฝ่ายปั๊มเงิน
อ่า
<laughs> หาเงินค่ะทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ
โห
ใช่ถ้าจะไปไหนก็คือต้องมันต้องใช้เงินอะเนาะ
อืมเหมือนได้เหมือนคุณพ่อขาย
ต้อง มีเท่าไหร่ต้องเสียเท่าไหร่ต้องหามาให้ได้
ถึงขั้นขายรถมาขายรถเพื่อส่งน้องไป
ใช่ค่ะ ทั้งขายทั้งเข้าไฟแนนซ์ <laughs> ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรจำนำ
อ่า
อะไรก็ทำมาหมดใช่ค่ะมันก็ต้องทำอะค่ะ
จากตอนแรกที่เก็บจำได้คุณแม่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราส่งลูกไปโตเกียวสนามแรกต่างประเทศมันจะคุ้มเหรอพ่อพ่อบอกพ่อเต็มที่ทีนี้พอพ่อเริ่มไฟแนนซ์เริ่มขายรถแล้วคุณแม่หวั่นใจไหมคะ
ใช่ ใช่ เราก็ไม่อะไม่ก็เราก็เอาลูกเป็นหลักอะบางทีของมันหาใหม่ได้อะค่ะแต่โอกาสมันหาใหม่ไม่ได้ถ้ามันพลาดตรงนั้นไป
หรือเห็นด้วยไหม อืม
แค่ครั้งเดียวไอที่อาจจะไม่ได้ไปโอลิมปิกเลยก็ได้
อืม
ใช่ถ้าเราแค่คิดย้อนไปว่าโอ้พ่อถ้าวันนั้นพ่อไม่พาเอทีไปนะเราก็คงไม่ได้ไปแข่งที่ไหนเลยแล้วก็คงเล่นอยู่แบบนี้
อืม
ก็ขอบคุณคุณพ่อเหมือนกันที่วันนั้นคุณพ่อตัดสินใจพา ST แล้วก็พวกเราไปที่โตเกียวพาเอทีไป qualify ที่โตเกียว
ST มีบาดเจ็บอะไรหนักๆบ้างอะ
ก็ถ้าบาดเจ็บหนักๆครั้งแรกเลยก็กระดูกแตกค่ะเพราะว่าเหมือนวันนั้นน่ะ
อืม
เหมือนช่วงนั้นน่ะหนูก็เล่นอะไรยังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัวร์หรอกแต่ว่าหนูไปเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งอ่ะเล่น frontside ลง step ประมาณ5ขั้นแล้วหนูอะอยากลองดูแล้วก็ไปถามพี่เขาว่าพี่ท่าเนี้ยมันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาว่าก็ลองดูสิเรา
อืม
frontside ได้แล้วกับพื้นได้แล้วไม่ใช่หรอ แล้วก็หนูก็เลยแบบอยากลองอยากลองแล้วหนูเล่นอยู่ประมาณ4-5ทีแล้วมันแบบ
อืม
จะลงละ
เกือบจะลงแล้วแล้วก็มันมี
วันนั้นคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
แล้วก็แบบแล้วก็มันมีอยู่รอบนึงอ่ะที่หนูพลาดแล้วก็ทับขาตัวเองตอนนั้นแบบเจ็บ
อืม
ล้มทับขาตัวเองพี่
มากๆเลย
อืม
ที่สนามก็โทรมาหาเราว่า แม่เอสทีเจ็บข้อเท้าแบบเหมือนพลิกมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะมารับลูก
อืม
ใช่พอมารับในตอนนั้นคือเอทีก็บอกเจ็บมากร้องไห้อะไรเงี้ยเราคิดในใจละเจ็บมากๆแบบนี้ไม่ธรรมดาละ
อืม
ก็เลยวนรถไปโรงพยาบาล
พาไปหาหมอ
อืม
ไปเอ็กซเรย์
ปรากฏว่า
กระดูกข้อเท้าอะค่ะ
ค่ะ
ที่มันเป็นข้อเท้าใช่ไหมคะที่มันจะเป็นตรงๆนี้เนาะ
ค่ะ อ่าค่ะ
คือมันไม่ได้หักครึ่งนะคะมันฉับไปอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนปลาฉลามมันฉีกออกมันแตกออกอะค่ะ
อืม อื
ใช่ครึ่งนึงเลยอะแล้วเป็นแบบมันแตกไปครึ่งนึงเหมือนเป็นปลาฉลามอย่างเงี้ยก็ใส่เฝือกอยู่5
ม อืม
เดือน
5-6 เดือน
4 เดือนรวมรักษาประมาณ6 เดือน
อ๋อ
ไม่ได้เล่นสเก็ตเลย
อืม
ใช่นั่นก็คือนั่นก็สุด
ตอนนั้นเซ็งมากเลย
แต่แม่ไม่โอ๋เนาะ
ๆโอ้ค่ะโอ้ นี่โอ้อยู
โอ๋อยู่
ใช่ดูแลอย่างด
ถ้าเป็นเรื่องโอก็น่าจะเป็นช่วงแรกแต่ตอนนี้แค่บอกว่าไปพักก่อนไหมแค่นี้
ี อ่า
แล้วก็บอกว่าแล้วก็พอพักเสร็จก็ไปเล่นต่อ
เหมือนแม่เข้มขึ้นเหรอ
แค่นิดนึงค่ะ
มากค่ะ ใส่อเมริกาโน่เข้าไป10 เท่า
ต้องเข้มมาก
เข้มมาก ทำไมคุณแม่ถึงเริ่มเข้มขึ้นกับน้องมากขึ้นล่ะคะ
เออก็คงเป็นเรื่องแบบคือเรามาถึงจุดจุดหนึ่งอะที่มันต้องไปแล้วอะค่ะมันต้องเอาให้สุดอะมาถึงขนาดนี้แล้วแล้วก็เราก็ถามลูกแล้วว่าลูกจะไปต่อไหมถ้าไปต่อเราไปสุดเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเต็มที่นะเขาก็เอาด้วย
อืม อืม
เราต้องถามเขาก่อนว่าถ้าเกิดเขาไม่ไหวเราก็บอกเขาเลยว่าถ้าลูกไม่ไหวกับอะไรตรงนี้หรือลูกเล่นไม่ได้หรือลูกไม่อยากเล่นแล้วบอกแม่นะลูกเราจะได้เลิกแล้วทำอย่างอื่นกันแค่นั้นเอง
แต่พอลูกบอกอ้าวโอเคไปเราไปด้วยกันเป็นทีมเลย
เอาโอเคไป ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตอนก่อนอัดรายการคุณแม่บอกว่าครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบทำเต็มที่ทำให้สุดแล้วเราตั้งเป้าให้ใหญ่เนาะทีนี้พอเป้าของเราตอนนี้กลายมาเป็นลูกที่กำลังจะไปโอลิมปิกเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
มันถ้าเป็นเกดเกดคิดว่าเกดจะเผลอ กดดันลูกในระดับหนึ่งทีเดียวแหละ
อืม
มี moment ไหนที่คุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเผลอทำอะไรมากเกินไปไหมคะ
มีค่ะก็คือมันก็ต้องมีความกดดันคือเราก็หวังเนาะเธอมันมาขนาดนี้แล้วเราก็จะบอกว่า
อืม
อยากให้เขาทำเต็มที่อ่ะก็มีบ้างที่ต้องดุเขาในบางที่บางทีเขาอาจจะแบบอาจจะงองแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเป็นเด็กเขาคงอาจจะไม่เข้าใจว่าโอลิมปิกมันคืออะไร
อืม
เขาไม่รู้ว่าพอทำแล้วผลออกมามันจะเป็นยังไงเพราะเราเคยถามไอ้ทีรู้ไหมโอลิมปิกคืออะไรเขาก็บอกไม่รู้
โอ้จริง
ใช
ต้อ่ง
เราก็เลยพอเล่าให้เขาฟังเนี่ยพอเขาเข้าใจเขาก็อ๋อรู้แล้วว่าทำไมแม่ถึงต้องซ้อมหนักขนาดนี้ต้องดุด่าขนาดนี้หรือบางทีอาจจะต้องแบบมีตีบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตีเวลาไหนคะ
ก็
เวลาเล่นไม่ได้
เวลาเล่นไม่งอแงมีความงอแงไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าขึ้นไม่กล้าทำท่าที่แบบต้องเล่นต้องลองขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบประหม่าไม่กล้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบต้องรอเขาเป็นชั่วโมงกว่าจะขึ้นมันก็เกิดความโมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างงี้ค่ะงอแง
อ่า
ใช่ก็ต้องแบบลงไม้ลงมือบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะ
แต่ก็เข้าใจนะถ้าเราแบบใจดีไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะตุนคิดว่าพ่อแม่ทุกคนที่มีลูกเป็นนักกีฬา
น้องคงไปไม่ถึงโอลิมปิกแน่ๆอ่ะอืม อืม เราจะ balance ได้ยังไงระหว่างความสุขรอยยิ้มของลูกเนาะกับความ ต้องไปถึงโอลิมปิกให้ได้อะคุณแม่จะผ่อนหนักผ่อนเบายังไงคะ
เออ ก็คือเราก็เหมือนคุยกับเขาแหละ ว่าไอ้ทีทำได้ขนาดไหนแค่นั้นเองเราไม่ให้ลูกทำอะไรที่มันเกินตัวเขา
อืม
อันไหนที่เขาทำไม่ได้แล้วเขาไม่อยากทำจริงๆเราก็จะไม่
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะคุยกับเขาด้วยไม่ใช่ว่าต้องทำตรงนี้ให้ได้นะ
อืม
ทำท่านี้ให้ได้นะไม่ได้ ไม่ได้เลยนะอะไรไม่ใช่ขนาดนั้น
ก็ไม่ขนาดนั้นอืม
ไม่ ถ้าเขาไม่ทำเขาไม่ได้อะไม่เป็นไรงั้นทำทางอื่นทำแบบที่เขาอยากจะทำมันจะได้สบายใจกันทั้งคู่
เอสทีจำได้ไหมคะคุณแม่มักจะถามอะไรเราเวลาที่ซ้อม
ใช่
ยิ่งถ้ายากๆอย่างเงี้ยคุณแม่จะคุยกับเราว่ายังไง
แล้วแบบก็ถามว่าได้ไหมลูกได้แบบ feel ดีไหมทางมันโอเคหรือเปล่าแล้วก็แบบมุมดีไหมเล่นได้ไหมอะไรอย่างงี้ถามตลอดถามทุกวันค่ะ
อืม
เหนื่อยไหม
ทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวัน
ใช่ค่ะแบบเหนื่อยหรือเปล่าแบบ
อ๋อ
วันนี้แบบเพลียไหมอะไรเงี้ยเออ
เรารู้สึกยังไงเวลาแม่ถามอย่างนี้
กลัว ถ้าถามนี่คือกลัวเลยใช่ไหม
กลัวเลยเหรอ
กลัวถามว่าไหวไหมหนูต้องถามหนูต้องตอบว่าไหวแค่ทางเดียว แบบคือตัวเลือก
คือ คือไม่กล้าตอบแบบ
ตัวเลือกของแบบสำหรับแบบครอบครัวคนอื่นจะมีไหวกับไม่ไหวใช่ไหมหนูของหนูคือไหวไหว
เออ
ไหวคำเดียว
ไหวก็ต้องไหวแล้วเนาะสุดท้ายก็ไหวจริงๆตามนั้น ทีนี้มันจะมีการแข่งแมตช์หนึ่งที่คุณแม่ไม่ได้ไปด้วยก็คือที่เซี่ยงไฮ้ก็จะเป็นคุณพ่อเนาะกับโค้ชไปอยากให้ ST ลองนึกค่ะแล้วลองดูว่าการที่มีคุณแม่ไปด้วยกับไม่มีอ่ะมันต่างยังไงบ้าง
ก็ถ้าแม่ไปด้วยเนี่ยก็หนูรู้สึกจะอุ่นใจมากๆเลยแล้วเพราะว่าแบบแม่จะเป็นคนแรกที่แบบวางแผนให้หนูแล้วหนูก็สบายใจในรันของแม่แต่ถ้าหนูไม่มีแม่หนูก็ทำรันอย่างแม่ไม่ได้ค่ะ
อืม ST กลัวพ่อหรือกลัวแม่มากกว่ากัน
แม่ค่ะ
<laughs> แต่ก็กลายเป็นว่ามีความอุ่นใจเนาะ
ใช่
พอมีแม่ก็อุ่นใจ
อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะรู้มือมองตาก็เข้าใจ
แม่ตูนมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลเลี้ยงลูกไหมคะในภาวะที่ มีความกดดันจากรอบๆด้านนะจริงๆแค่เราก็กดดันแล้วแล้วคนไทยหรือสื่อก็กดดันกับการไปโอลิมปิกครั้งนี้อีก
คือเรื่องภายนอกคือ บ้านเราค่อนข้างจะไม่ค่อยอะไรมากมายเราจะบอกกันแค่ในครอบครัวว่าเราจะให้กำลังใจกันแค่นั้นเอง
อืม
ทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นผลของมันเอง
อืม อืม
ว่าอะไรจะเข้ามาหาเรา
อืม
แค่ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราทำ
อืม
แค่นั้นเองค่ะ
อนาคตต่อจากนี้วางไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็คงเป็นสเก็ตนี่แหละสำหรับเอทีนะคะ
อืม
ก็เอาจนเขาจะแบบจนสุดทางเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องกลับมาคุยกันแหละว่าตกลงเขา
ใช่ค่ะว่าก็ตุนคิดว่ากีฬามันมีเวลาของมันนะคะ
อยากจะทำอะไร อืม
มันไม่สามารถเล่นได้ไปตลอด ชีวิต
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องโต เขาก็ต้องแบบว่าต้องไปทำอย่างอื่นแล้วการเล่นกีฬามัน
อืม
พอเวลาร่างเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเวลาเราโตขึ้นอายุมากขึ้นร่างกายมันก็อาจจะแบบไม่ได้แข็งแรงหรือเป็นอะไรขึ้นมาไม่ได้แบบไม่หายไวเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไปแบบเป็นอย่างอื่นซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแต่ในหน้าตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ยเราก็อยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดให้มันสุดทางของเราที่เราจะไปได้
อืม
แค่นั้นเองค่ะก็แล้วแต่เขาด้วย
ค่ะ อืม
ว่าเขาจะไปถึงขนาดไหนเราก็แค่ผลักดันเขา ค่ะสนับสนุนเขาแค่นั้นเองค่ะ
สเก็ตบอร์ดให้อะไรเราคะถามน้อง ST ก่อน
ก็ให้ความท้าทายค่ะแล้วก็ความสนุกได้เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับพี่อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็แบบมันเป็นกีฬาที่แบบได้เล่นแล้วรู้สึกแบบแปลกใหม่แบบเล่นแล้วไม่เหมือนใครเล่นเล่นเล่นแล้วรู้สึกเท่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเรารู้สึกเฮ้ยสนุกอีกแบบว่ามันเท่ดีนะยังไม่ค่อยมีใครทำแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ST เป็นคนที่ชอบความท้าทายในระดับหนึ่งนะคุณแม่ล่ะคะสเก็ตบอร์ดให้อะไรบ้านเราบ้าง
ใช่ค่ะ
ตุนคิดว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันให้เขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวมันทำให้เขาเป็นคนที่มีความอดทน
อดทนขึ้น
ใช่เขาอดทนเขาเข้มแข็งอยู่ในสังคมได้แบบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคุณแม่แล้ววันนี้ดีที่สุดเป็นยังไงคะ
ค่ะ วันนี้ดีที่สุด ก็คือการที่ ได้ทำอะไรด้วยกันในครอบครัว ได้ทำอะไรให้มันถึงเป้าหมายพร้อมกัน ในครอบครัว แล้วก็ในวันที่เราถึงในสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้แล้วมันคงเป็นวันที่ดีที่สุดของเราไม่ว่าจะเป็นของเขาของลูกของตุนเองหรือของตัว PS เองที่เป็นสามี ก็คือ ทุกวันเป็นวันที่ดีของพวกเราอยู่แล้วเพราะว่าเราทำทุกวันให้ดีที่สุด
ST มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอบคุณคุณแม่ไหมคะเชื่อว่าในบ้านเราเราบอกรักเรานะอยู่ด้วยกันทุกวัน <laughs> ก็สนิทสนมกลมเกลียวแหละแต่ว่าไหนๆเรามาออกสื่อละ <laughs> เราอยากแอบถามคำถามที่คุณแม่จะถามเรายังลำบากเหมือนกันมีอะไรอยากบอกอยากขอบคุณคุณแม่บ้าง
มีบ้าง
มีไหม
บอกมาได้เลยนะ รออยู่เอ้า หาดีๆหรือ
ก็แบบว่าอยากขอบคุณที่แบบว่าสนับสนุนหนูมาตลอดตั้งแต่ เริ่มต้นค่ะแล้วก็ชุดหนูดึงหนูในวันที่หนูท้อหนู แบบ ไม่ได้อยากเล่นเหมือนเมื่อก่อนค่ะ แบบก็มีสองคนนี้ นะคะที่ช่วยหนูตลอด แล้วก็ support หนูทุกเรื่องเลยค่ะ
ถ้าแม่เหนื่อยหนูอยากบอกแม่ว่าอะไรไหม วันนี้แม่เหนื่อยละรับส่งดูแลหนู หนูจะให้กำลังใจคุณแม่ว่ายังไง
ก็แบบอยากบอกว่าแบบทำให้หนูไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พักก่อน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซ้อมหนูต่อแล้ว ไม่ได้พักนะแม่ เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาหนูไปซ้อมต่อ
ไปซ้อมต่อนะแม่ <laughs>
<laughs>